ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Car Auto Center ช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจเทคโนโลยีสุดล้ำและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอีกหนึ่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่กำลังเป็นกระแสในวงการทหารและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นั่นก็คือ Harbin Z-19 หรือที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า Z-19 เฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบเบาที่จีนพัฒนาขึ้นเองเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันและการบุกโจมตีภาคพื้น Z-19 ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์โจมตีธรรมดา แต่มันเป็นผลงานที่แสดงถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีของจีนที่ก้าวกระโดดมากในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ตัว Z-19 พัฒนาจากแพลตฟอร์ม Z9WA ซึ่งดัดแปลงมาจาก Eurocopter AS365 Dolphin ที่จีนได้รับสิทธิ์ในการผลิตและนำมาปรับแต่ง ตัวเครื่องเน้นน้ำหนักเบาคล่องตัวและปรับการใช้งานให้เข้ากับภูมิประเทศในเอเชียที่มีทั้งภูเขา ป่าและเขตเมืองที่ซับซ้อน คอกพิทของ Z-19 ถูกออกแบบแบบตันเดมหรือเรียงนักบินและมือยิงอาวุธในแนวเดียวกัน ช่วยให้มีทัศนวิสัยด้านหน้าเพิ่มขึ้น ลดการต้านอากาศและยังลด signature การตรวจจับด้วยเรดาร์ cross section ที่น้อยลงถ้าเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ตะวันตกหลายรุ่น Z-19 มาพร้อม canopy กระจกป้องกันกระสุนที่ทนแรงกระแทกได้สูง ส่วนรอเตอร์ด้านบนเป็นแบบคอมโพสิตลดเสียงการหมุนทำให้ยากต่อการตรวจจับทางเสียง จุดเด่นอีกอย่างคือมี tail rotor แบบ Enclosed Fenestron ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดเสียงและเพิ่มความปลอดภัย ในเรื่องการตรวจจับและทำการโจมตี Z-19 ติดตั้งระบบ Electro Optical Targeting System แบบ Full Package ทั้ง Thermal Imaging Night Vision Laser Rangefinder และ Helmet Mount Sight นักบินสามารถเล็งเป้าได้โดยใช้การเคลื่อนไหวศีรษะ ช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้กำลังบินในความเร็วสูงหรือเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน ด้านอาวุธ Z-19 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้ง rocket pod สำหรับโจมตีพื้นที่กว้าง จรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง HJ8 หรือ HJ10 ปืนกล pod และแม้กระทั่งอาวุธอัจฉริยะเช่น laser guided missiles ระบบ fire control ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตามหลายเป้าพร้อมกัน ลดเวลาในการ lock on และเพิ่มโอกาสความแม่นยำในการโจมตี ถ้าพูดถึงสมรรถนะตัว Z-19 มีความเร็วสูงสุดราว 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการประมาณ 400 กิโลเมตร และบินได้สูงสุด 6,000 เมตร มีความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพภูมิอากาศร้อนชื้น รวมถึงพื้นที่ภูเขาสูงที่มีออกซิเจนน้อยได้ดี ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย ในด้านการใช้งานจริงจีนได้นำ Z-19 มาใช้ในการฝึกซ้อมการโจมตีภาคพื้น สนับสนุนการรุกเร็วและใช้ในการลาดตระเวนติดอาวุธ Armed Reconnaissance ภายในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานว่า Z-19 สามารถบุกเข้าไปในแนวหน้าข้าศึกได้รวดเร็ว กลับออกมาได้อย่างปลอดภัยและสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ภาคสนามได้ดีมาก สำหรับประเทศไทยในปี 2026 กองทัพบกไทยได้จัดทำยุทธศาสตร์ใหม่ในการเสริมศักยภาพการป้องกันชายแดน โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันตกที่เป็นภูเขา การมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบาเช่น Z-19 จะช่วยเสริมการลาดตระเวนคุ้มกันแนวชายแดน และคอยสนับสนุนหน่วยทหารภาคพื้นดินที่ประจำการตามฐาน ถ้าเปรียบเทียบกับ Apache AH-64E ที่ไทยจัดหาแล้ว Apache จะเหนือกว่าทางด้าน payload ราดาร์ระยะไกล และการป้องกันตัวเองแต่ Apache มีราคาเกือบ 3,000 ล้านบาทต่อเครื่องในขณะที่ Z-19 ราคาประมาณ 600-800 ล้านบาททำให้ไทยสามารถจัดหาจำนวนมากกระจายกำลังได้ทั่วภูมิภาคและใช้สำหรับการลาดตระเวนโจมตีรวดเร็ว ในมุมการบำรุงรักษา Z-19 ใช้โครงสร้างวัสดุคอมโพสิตลดน้ำหนักอะไหล่มีราคาถูกกว่าตะวันตกการซ่อมบำรุงไม่ซับซ้อนจึงสามารถ deploy ในพื้นที่ทุรกันดารได้ดี สำหรับมุมมองในเชิงยุทธวิธีการใช้ Z-19 ร่วมกับระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เช่น KS-1M หรือ Coastal Defense Missile System อย่าง YJ-12 ที่ไทยให้ความสนใจจะสร้างเครือข่ายการป้องกันและโจมตีแบบรวมศูนย์ Integrated Defense and Offense Network ช่วยให้การสกัดกั้นภัยคุกคามจากอากาศและการตอบโต้ทางบกทำได้ทันที อีกหนึ่งความพิเศษของ Z-19 คือความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลกับ UAV และ Ground Surveillance Radar ทำให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์นักบินสามารถวางแผนโจมตีได้แม่นยำ เช่นใช้โดรนบินสำรวจหาตำแหน่งข้าศึกก่อนจากนั้น Z-19 จะเข้าโจมตีทันทีทำให้รูปแบบการรบ dynamic มากขึ้น เมื่อมองในอนาคตจีนมีแผนพัฒนา Z-19 รุ่นปรับปรุงหรือ Z-19E ที่เสริม Armor Protection เพิ่ม Payload Radar Generation ใหม่และสามารถติดตั้งอาวุธอัจฉริยะ เช่นจรวดนำวิถีเลเซอร์ 70 มิลลิเมตร หรือ smart bomb ที่เล็งเป้าได้จาก UAV หลายประเทศอาเซียนเริ่มสนใจ Z-19 เพราะเห็นประโยชน์ในด้านราคาที่จับต้องได้ และความสามารถที่คุ้มค่าถ้าประเทศไทยเลือกนำเข้าจริงนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายต่อเครื่องแล้ว ยังสร้างโอกาสในการฝึกอบรมบุคลากรและอาจได้สิทธิการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนเพื่อพัฒนาการซ่อมบำรุงในประเทศ ในมุมมองคนไทยส่วนใหญ่จะภูมิใจที่กองทัพพยายามปรับตัวและทันสมัยขึ้น เพราะการมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับแนวหน้า และลดการสูญเสียชีวิตพลทหารซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าพูดถึงโครงสร้างการฝึกปฏิบัติการจริง Z-19 จะถูกฝึกแบบผสมทั้งการโจมตีแบบ Point Target การบินต่ำผ่านภูมิประเทศซับซ้อน การหลบราดาร์ และการเข้าตีด้วยจรวดนำวิถีแบบ Pinpoint Strike ทำให้นักบินต้องมีทักษะสูงและมีประสบการณ์การรบแบบ Live Simulation อีกหนึ่งจุดแข็งของ Z-19 คือการพัฒนาไปสู่การทำงานร่วมกับ Network Centric Warfare ที่ทุกระบบสามารถแชร์ข้อมูลกันได้ เช่นการยิงจรวดร่วมกับเรือฟริเกต การใช้โดรนรีเลย์ข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบและฐานควบคุมบนพื้น และการจัดการข้อมูลสนามรบแบบทันเวลา ในมุมการตลาดระหว่างประเทศจีนพยายามโปรโมท Z-19 ให้ประเทศพันธมิตรเพราะนอกจากจะขายอาวุธได้แล้วยังแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีที่พัฒนาเอง ทั้งหมดนี้ทำให้ Z-19 กลายเป็นหมากสำคัญในกระดานยุทธศาสตร์ภูมิภาค เมื่อมองภาพรวมในปี 2026 ถ้าไทยตัดสินใจรับ Z-19 เข้าประจำการจะช่วยเพิ่มตัวเลือกในการตอบโต้ฉับพลัน ลดภาระของอาปาเช่และเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนอื่นๆ ทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในสถานการณ์รุกและป้องกัน สุดท้ายแล้ว Z-19 ไม่ได้เป็นแค่เฮลิคอปเตอร์โจมตีธรรมดา แต่มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานเทคโนโลยี ความคล่องตัวความเร็วและราคาที่เข้าถึงได้ถ้าประเทศไทยมองเรื่อง cost effective และโอกาสในการกระจายกำลัง Z-19 อาจเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากในยุทธศาสตร์อนาคต ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันจนจบหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลเชิงลึกและเห็นภาพการใช้งาน Z-19 ในหลายมุมมองทั้งเทคนิคการใช้งานและยุทธศาสตร์ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Auto Center ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะพาทุกคนไปลุยโลกอาวุธและเทคโนโลยีสุดล้ำคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยว่าทุกคนคิดยังไงกับ Z-19 คิดว่าควรมีในกองทัพไทยไหม หรืออยากให้รีวิวอาวุธไหนต่อพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ